ใครที่หาเว็บดูบอลลุ้นบอลมาที่นี่ได้เลยสมัคร 300 บาท มีบอลให้ดูเกมสนุกให้เล่นมากมาย รายละเอียดอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปติดตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาชมโมมันส์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดรังท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ส่วนการถ่ายทอดสดนั้นดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับมาเริ่มกันที่ Head to Head ที่เจอกันมาในเกมลีกครับทั้งหมด 46 ครั้ง เป็นฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ชนะไป 24 ครั้ง แล้วก็ทีมเยือนซิตี้ชนะไป 15 ครั้งนะครับ เสมอกันไป 7 ครั้ง ส่วนมากการแข่งที่บ้านของสเปอร์นั้นก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านเก็บชัยไปเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนนี้คือผลงาน 5 นัดหลังสุดในเกมลีกนะครับ สเปอร์ชนะไปได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง ซิตี้ชนะไป 3 นะครับ ผลงานในฤดูกาลที่แล้วทั้งเลกแรกและก็เลก 2 นั้นเป็นฝั่งสเปอร์ที่ทำได้ดีกว่านะครับด้วยการบุกไปเสมอกับซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมได้ก่อน 2-2 ครับ แล้วก็สามารถกลับมาชนะที่บ้านตัวเอง 2-0 ได้ มาดูผลงานในฤดูกาลนี้ครับที่ลงแข่งครับ สเปอร์ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 5 นัดหลังสุด ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกัน โดยออกเสมอเป็นสัดส่วนใหญ่แล้วครับผลงานฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับการเริ่มซีซั่น ส่วนนี้คือผลงานโดยรวมของฤดูกาลนี้ครับสเปอร์อันดับ 2 นะครับซิตี้อันดับ 10 สเปอร์ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ส่วนซิตี้ชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับ ค่าเฉลี่ยการยิงประตูคู่แข่งนั้นสเปอร์อยู่ที่ 2.4 ลูก ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 1.4 ลูกเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว เพราะว่าพวกเขามีปัญหาในแดนหน้าแหละครับที่มีอาการบาดเจ็บกัน ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสและก็เซคิโอเกโรกุลนะครับส่วนค่าเฉลี่ยการเสียประตูต่อเกมนั้นสเปอร์อยู่ที่ 1.1 ลูกนะครับ ส่วนฝั่งซิตี้อยู่ที่ 1.3 ลูก ค่อนข้างน้อยทั้งคู่เลยแหละครับ มาดูสภาพความพร้อมของทั้งคู่นะครับ โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของสเปอร์พาทีมไม่แพ้ใครในลีกมา 7 เกมติดต่อกัน เป็นการชนะ 5 และก็เสมอ 2 นะครับ สภาพทีมเกมนี้มูรินโญ่จะไม่มีแมตต์โดเฮอร์ตี้ครับแบ็คขวาทีมชาติไอร์แลนด์ที่ติดโควิด -19 ครับ ส่วนเอริกลาเมล่าตัวรุกชาวอาร์เจนตินาก็ยังคงไม่พร้อมลงสนามนะครับขณะที่ตองกีเอ็นดัมเบเล่และก็สตีเฟนเบิร์กไว้อันนี้ต้องรอทดสอบความฟิตก่อนลงเล่นแหละครับ ด้านแกนหลักของทีมไม่ว่าจะเป็นอูโกโยลิสในทวันกัปตันทีมชาวฝรั่งเศส พร้อมลงเฝ้าเสาในเกมนี้นะครับแฮร์รี่เคนและก็ซนฮึงมินคู่หูจอมถล่มประตูของไก่เดทอง ก็พร้อมลงลาดตะข่ายในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันแหละครับมาดูฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือของทีมเพิ่งจัดการต่อสัญญากับทีมไปจนถึงปี 2023 นะครับโดยเวลานี้อยู่อันดับ 10 ของตาราง ความพร้อมในเวลานี้ของทีมกวาร์ดิโอลาต้องลุ้นความฟิตของ2นักเตะคนสำคัญ อย่างราฮิมสเตอร์ลิงที่เจ็บน่อง แล้วก็นาธานอาเค่ที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่านะครับ ซึ่งทั้งคู่เดี่ยงมาจากเกมทีมชาติละครับ แล้วก็เบนจามินเมนดี้ที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้ ขณะที่เซคิโอเกโรกุลกองหน้าคนสำคัญ และก็แฟร์นันดินโญจะลงสนามไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่กำลังหลากหลายคนที่ทำงานได้ดีในทีมชาติไม่ว่าจะเป็นเฟรานตอเรสที่เพิ่งซัดแฮตทริกให้กับทีมชาติสเปนในเกมที่พวกเขาถล่มทัพอินซีเล็กไป6-0รวมไปถึงโรดรีเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับและก็ยังมีรูเบนดิอาสประกันหลังชาวโปรตุเกสและก็เควินเดอบรอยห้องเครื่องตัวเก่งพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับมาดูคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับจัดโดยเว็บไซต์ whoscore.com ครับฝั่งของเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอูโกโยลิสนะครับแผงหลัง 4 คนมีแชสเออริเย่โทบี้อันเดอร์เวเรลเอริกไดเออร์เซคิโอเรกีรอนนะครับส่วนกลางรับ 2 คนใช้ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กจับคู่กับพุซ่าซิโซโก้นะครับ3ประสานตัวรุกประกอบไปด้วยแกเรตเบลโจวานี่โลเซลโซและก็ส่วนฮึงมินนะครับหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอดาซอนโมราเอสแผงหลัง 4 คนครับมีคายวอลเกอร์รูเบนดิอาสเอเมริกลาป็อกชูเอากันเซโลส่วน 3 ประสานตรงกลางมีโรดรีเควินเดอบรอยและก็อิลคายกุนโดกันแหละครับส่วน 3 ประสานตัวรุกประกอบไปด้วยเฟรานตอเรสกาเบรียลเชซุสแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับปิดท้ายกันที่ฟันธงลงสกอร์ครับจากฟอร์มแล้วก็ผลงานในฤดูกาลนี้สเปอร์ค่อนข้างทำได้ดีทีเดียวนะครับประกอบกับการได้เล่นในบ้านของพวกเขาเรียกได้ว่าน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานในฤดูกาลนี้ช่วงต้นฤดูกาลทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเปิดหัวมาอยู่ถึงอันดับ 10 ของตารางเลยทีเดียวส่วนทางกับสเปอร์นะครับที่ทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าเกมนี้น่าจะออกมาในรูปเกมที่สูสีเลยทีเดียวสกอร์ที่คาดน่าจะเป็น1-1นะครับน่าจะกินกันไม่ลงแต่ว่าถ้าต้องเลือกฝั่งชนะขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับดูเหมือนว่าพวกเขามีความอันตรายในเกมรุกมากกว่านะครับในการถล่มประตูของซนฮึงมินและก็แฮร์รี่เคนถึงแม้ว่าฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีนักเตะฟอร์มเด่นจากเกมทีมชาติอย่างเฟรานตอเรสฟิลโฟเดนและก็โรดรีอยู่ในทีมก็ตามครับสรุปก็คือเกมค่ำคืนนี้ผมชอบท็อตแนมฮอตสเปอร์มากกว่านะครับ และคอบอลทุกท่านแล้วครับมีความคิดอย่างไรกับเกมคู่บิ๊กแมตช์คู่นี้จะแบ่งแต้มกันไปหรือว่ามีใครคว้า3แต้มอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมนะครับ